กำลังออกค่ะพี่น้องจ้า พอกำลังออกค่ะ น้องสาวสกลพ้อเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งค่ะ นะ แต่ว่าหันหนอนกินแล้ว สาวสกลบ่ได้เอาเป้มานำอยู่ในรถ ว่ามันบ่ไกล เอามาแต่ของพ่อใหญ่ ยากันยุงบ่อยู่นำพ่อใหญ่ โอ้ย ขาสะออนขาค่ะ แล้วบ่มีคลิปเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ย ปีนี้สต็อกโฮล์มมาแห้งแล้งคัก แห้ง แห้งคัก แต่เห็ดก็ออกว่าซั่น แต่ก็พอมาถึงช่วงอันนี้บัดถิ่มช่วงฝน เห็ดก็ตายแห้ง แต่กำลังมาอีกค่ะเห็ด เขตสต็อกโฮล์มหม่องเฮาอยู่นั่น คนหลายกว่าเห็ด คนหลายกว่าเห็ดค่ะ ตอนนี้เฮามาเขตไกลบ้าน คนบ่ค่อยปานใด เขาได้อิ่มน้ำเต็มที่ เฮาเหลืออีกตั้งหลายป่าค่ะ เขตนี้ ที่เฮาจะต้องไปเช็ค อุ้ย ผู้สาว ผู้สาวอยู่ผู้เดียวค่ะ ผู้สาวอย่างงามเลย ผู้สาวงาม นางคำสร้อย กำลังออกเยอะเลย ยุง สิได้พกยากันยุงแล้วบัดนี้ เอาเห็ดไปไว้รถ สิได้พกยากันยุงแล้ว ฉีดทุกชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ตัดแบบนี้แล้วกัน เพื่อเขาจะได้ไม่บาด Jo, jag också. Det är mycket vatten. โอ้ย งาม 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 พี่น้อง กลับมาอีกครั้ง สวย
Riktigt, riktigt fina. Och du kände att det regnar mycket här, det märks ju på dem.
Men igår var det oj, oj, oj. Det är bra regn.
Ja.
อันนี้เรามาป่าใหม่แล้วนะคะ มาป่าใหม่แล้ว กำลังออก กำลังออกหน่อยๆ จีน้อยๆ ตุปุตุปิ เอิ้นพ่อใหญ่มาบ่มา พี่น้องจ๋า สวยงามค่ะ ตอนนี้คือสาวสกลมาสำรวจหม่องนี้ผู้เดียวได้อบัดนี้ พ่อใหญ่ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังออกเยอะเลยค่ะ เห็นไหม กำลังมาเยอะเลยค่ะ เล็กๆน้อยๆ ผมกำลังมาค่ะ ตอนนี้เราเดินกันไม่เจอค่ะพี่น้องจ๋า สาวสกลมาผู้เดียวบัดทีนี้ พ่อใหญ่ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ขากล้องก็บ่ได้เอาเข้ามาได้อบัดนี้ สายฮัดหน้าเอิกก็ขาด นี่หน่อยสิค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเรากลับมา โอ้ย บ่มีขากล้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เก็บแบบนี้มันก็ซ่าแล้ว แฮ่งอยู่ผู้เดียวซะล่ะ ยุงก็พอยุง โอ๊ย โอ้ย พี่น้อง สาวสกลพ้อหลายคักค่ะ กำลังออก กำลังออกหลายหลายค่ะ แต่สาวสกลเสียดายบ่ได้มีขากล้อง ก็เลยบ่ค่อยได้กาง ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ เพราะอยู่ผู้เดียวค่ะ ค่ำมากก็ยุงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จะบ่าย 3 แล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราได้ 11 โลค่ะ 11 โล ได้สี่ถาดกับหนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้านะคะ ลูกค้าเอาไปแล้ว 1 โลค่ะ อันนี้เราก็จะทำไว้ให้ลูกค้า พรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับนะคะ แล้วก็จะทำใส่ถุงใส่ถุงไว้ให้ลูกค้านะคะ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้านะคะ พี่น้องจ้า โอเคจ้า ขอทำเห็ดก่อนเด้อ
Ja, det är lite för mycket egentligen. Sådär. Lite till. Vänta. Ja.
Ja, jag tar.
งาน
2 kilo.
ที่ไป
Mm. Oj.
Ingen mer i älskling.